เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Smart Channel นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับแมปอะไรนะ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เขาเรียกว่า เนื้อหาที่ถูกลบแล้วนะครับ เอานะ ก็วันนี้เราจะมากวนๆ นะครับ โอ้ ตายอีกแล้ว ไปเลย
เฮ้ย หยุด หยุด บอกแล้วเว้ย วาย ถือว่า
นี่ไง เล่นดีนัก เว้ย กูทำลายข้าวของของรัฐ เฮ้ย ช่วยผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ย หลบ เฮ้ย หลบ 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 เฮ้ย เขาพูดมัน เขาไม่เป็น เฮ้ย
เรียบร้อย แตก
เอ้ย รถบัสอยู่ไหนวะ รถบัส
นั่นไงข้างๆ
เฮ้ย เฮ้ย มันนั่งได้ มันนั่งได้
มันขับได้นะ ซูม
เฮ้ย
แล้วศรีอยุธยา ยิงข้าไม่ได้หรอก
วัด มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
หนี หนี เฮ้ย
ออกไป
โอ้ย โอ้ย แขน แขนหายอ่ะ
เอ้ย แขนหาย เฮ้ย
อ้าว ทำไมมึงบั๊กอยู่ตรงนี้ เวลา
ขยับไป ขยับไป โอ้โห ว่าจะ เฮ้ย ไอ้ว่าเดี๋ยว หยุดก่อน ไอ้ว่าหยุดก่อน ขามันหาย ขามันหาย ขาหาย เดี๋ยว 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 ขากูหาย
ไอ้มิวเยอะ เดินมาได้ เอา
กูกระโดดได้อยู่ ขาหาย ช่วยด้วย เฮ้ย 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 นั่ง นั่ง ไม่ตาย
นั่งดี นั่งดี ไม่โดน
นั่ง
พี่ความ
ที่ว่าเซ็กล่ะ เอ้า วัด เอาลูกกูตาย อ้าว
นิโคลาเทสลา เอาเว้ย แขนเหลือข้างเดียว รถครับ หนี
เอ้ย มึงจะไปไหน เฮ้ย
ครับ ครับ
นี่ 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 เสกต้องขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปให้หมด ขึ้นไป เดี๋ยวกูก็จะระเบิดมัน เฮ้ย ย้าย ว้าย ตาย ไอ้บ้าน บ้านตกไปแล้ว บ้านตกไปแล้ว
เป็นไง เอ้ย เฮ้ย ไอ้ฟิวหยุดก่อน ไอ้ฟิวหยุดก่อน ไอ้มิดพี
ได้ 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 มา กูอยู่บ้าน
คืออย่าง อันนี้คืออย่าง
อย่าง
เอ้า
มึงไปเอามาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เออ ขึ้นมาหา
อุ๊ย แขนหาย โอ้ย เชี่ย หัวขาดเลย บ้าน บ้านอยู่ที่ห่างๆ ดิ เฮ้ย ตาย แล้วเปิดประตู
เปิด ไหนวะ
ไปดูขับรถก่อน
ขับรถ
เอ้ย ไอ้เหี้ย ถอยออกมา ได้ มันถอยหลังปุ๊บแล้วมันตกเลยอะ อ้าว ไอ้เหี้ย แล้วตกค้าง อ้าว แล้วกูไปนั่ง โอ้ ต้องแอบกับไอ้บ้า ไม่เป็นไร อุ้ย รถบัสมาอีกแล้ว คน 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 สวัสดี เฮ้ย กูตก กาเจสาว เจสาว โอ้ สาว ติ๊กตักติ๊กติ๊ก สาว อ้าว เหี้ย อ้าว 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 ยิงไม่โดน นี่
โอ้
ดูจังหวะเหี้ย กูกระโดดสูงขึ้นเว้ย ไม่ใช่ วิบ
เอา
อยู่ไหนวะ โอ้ย อย่าขับตำรวจเลย โอ้ย มีที่นั่ง
มี ขับได้
มี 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 แต่หาขับมาได้ เราต้องนั่งตรงไหนวะ
ขึ้นไปแล้วไอ้ฟิว มันขึ้นไปแล้ว
เออ รู้แล้วนะ ไม่นะ ไม่คือ เฮ้ย
เอาเว้ย
แขนขา ไม่ต้อง กูต้องไปดักเลย เฮ้ย เพื่อนขยับมาทางนี้ โอ้ แขนกูหายไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวว่า ซาฮูป๊อปป๊อปป๊อป ซาฮูชิตาชิตาซาโอรีทีที เออ มีอะไร อ้าว
นิ้วเฟี้ยวมากวะ
ว้าย กูไม่ตาย กูไม่ตาย เฮ้ย ชิด ชิด
ไอ้นี่หัวเราะ
อ้าว หัวเราะเหรอ ได้ ได้ เฮ้ย กูต้องหนีเข้าบ้านดิ อุ๊ย ไม่ตาย ป๊อป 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 ซาฮูชิตาชิตา อ้าว แล้วกูหยุดเดินไม่ได้ หยุดเดินไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่จริง เอ้ย อ๋อ อ้าว โดนปืนกูแน่ เอาเลย เสร็จกู โอ๊ย เชิด กูแหลกเลย
เอา เอา
<laughs>
ขาหาย ไม่ขับรถได้อยู่
เอ้า
โดนแล้วเว้ย
การต่อสู้ครั้งนี้น่าจะดุเดือดมากๆ ไอ้จีน ไอ้เหี้ย ยิงกู ไอ้เหี้ย ตัวกูเล็กเว้ย มันยิงกูไม่ได้อะ
ไป เอ้ย ตาย โอ้ย ปวดหลัง
เลเซอร์กู เลเซอร์กูยิงมันดิ ไอ้เหี้ย ไข่กูหาย ไข่หาย
นี่ได้เวลาเอาคืน
กูไม่อยู่ เอ้ย หาย หาย หาย
เฮ้ย
ย้าย ชึบ ชึบ ชึบ
เออ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เอ้ย อุ๊ย โอ้โห ก็จะตกจริง เอ้ย เอ้ย ช่วยกูด้วย
ตายอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย จำ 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 เฮ้ย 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 กูต้องบังใส่เลเซอร์
โป้ง อ้า
เออ โดนกูสกัดจุด
ให้จะเล่นอีไหม
อุ้ย คนละคนเร็วอะ
ดูไหมเครื่องบินนะไม่แพ้อย่าง เอาเฮ้ย
ลั่นเลย
ลั่น ไม่ตายเลย มัน
กูไม่ตาย
ไม่ตาย
อุ้ย หลบ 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 เฮ้ย อุ้ย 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 แย่ที่กูตัวเล็กกูยังเล่นได้
นี่จิ๋ว นี่จิ๋วอยู่ไหน อ้า กูตายแล้วอะ
เปิดถุงนี่
ใช้เวลา รถบัส
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เทอร์โบ
โอ้ย มันเข้ามาใกล้ว่ะ
โอ๊ย
มาตรงนี้ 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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นัดเดียวจบ นัดเดียวร่วง
ตายทั้งคู่เลย
ไอ้เหี้ย กูพูดเลย ขาด แขนขาด
เอาไอ้เหี้ย กูแขนขาด ขาขาด ช่วยด้วย
ยก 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 อ้าว มึงได้อีกใช่ไหม มึงอยู่ไหน อยู่ไหน เข้าเพีย เข้าเพีย มึงเข้ามาใกล้กูเลย กูระเบิดตุ้ม กูมาเลยตุ้มปัง กูมาเลยสเปียร์ ลาลาลาโย
จิ้ว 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 จิ้ว
ดูเสือแตก เออ ตุ๊กแตก
ไม่ยอม นี่ไปเด็ก
โอ้ หลบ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 
จุกจุกจุกจักจักจุกเจี๊ยกเจี๊ยกจุกจวกจวกจุกจักจุกจุกจัก
ตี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  จุก ชู
จุก
ไปแล้ว
ไปจุก
เฮ้ยช่วยด้วย เดี๋ยวขับขับก่อนขับขับดิเออไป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  มาดิวะ เชื่อมึงเก่งเหรอ เออ
เจี๊ยก
ตาย มึงตาย มึงยิงกูยิงมึงตายนะ อ้าวช่วยกูด้วยกูค้าง ไอ้บ้าช่วยกูด้วย
ไม่ผีล้างมือ
กูดูโทรศัพท์กูใช่
มันเป็นปกติแล้ว ห้าก็เป็น นะแฮงเซกบ้านใหม่อยู่เลยเนี่ย
อันนี้มึงเป็นยังไงเนี่ย
เออ บ่ฮู้เหมือนกันอะ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่รู้จะไปไหน
นั่งดูทีวีในบ้าน
อ้าว กูแตก
สลาย
ทีวี เอาไปทีวีก่อน
เอ้ย บ้านเราด้วย เอ้ย บ้าน เอ้ย ไอ้ฟิว
กูลอย ลอยมาเลย ลอย ลอย มึงต้องพากูลอย ช่วยกูด้วย แล้วกูไปไม่เป็น
ว้าย
เฮ้ย แล้วกูอยู่ไหนของกูเนี่ย หน้าต่าง หน้าต่าง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออ กดเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้รถบัสกู
แล้วเนี่ยค่ะ
อ้าว ขยับได้ อ้าว เป็นพวกมึงใช่ไหม
ตอนนี้ก็นานพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ
เย้ เย้ เย้
ก็ขอลาทุกคนแล้วนะครับ